สวยปิ๊งเลยครับ ภายในสวยปิ๊งเลยครับห้าที่นั่งจะไม่มีแอร์หลังนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้แบบว่ากว้างมากๆนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็นลายเดียวกับตัว อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันคู่หน้านะครับ ได้เบาะไฟฟ้ามาเหมือนกันนะครับ ภายในเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับ รถสวยปิ๊งๆแบบนี้นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันสิบเก้า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ ก็ห่างหายไปนิดนึงนะครับ งานเยอะนิดนึงวันนี้นะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับ ผมซื้อรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่า CR-V ที่เคยมี สี่ ห้า หก คันไปหมดแล้วนะ แล้ววันนี้ซื้อเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคันหนึ่งนะเป็น CR-V นะครับ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่งหนึ่งคัน แล้วก็คันที่ซื้อมาล่าสุดเนี่ยเป็น ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะ ป้ายแดงล้านสี่นะครับ วันนี้ทอโต้นะครับ เอาสีขาวเข้ามาด้วยนะครับ ราคาเสนอขายคันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เป็นตัว ห้า ที่นั่งฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะ หน้า Transformer นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ เป็น Full แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ สองฝั่งซ้ายขวารถเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเย็นนะครับ ผมไปเอามานะครับ รถต้องบอกว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะ สภาพมากริปแบบนี้เลยนะครับ ใหม่หมดเลยนะล้อแม็กเป็นลายเดียวกับ อี แอล เลยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้รัดด้วยยางดันลอปปี ยี่สิบสอง นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีตัว blind spot มาให้ด้านล่าง ไม่ใช่ blind spot ดิ Honda Lane Watch Honda Lane Watch นะครับ คันนี้เป็น เอส ยู วี นะครับ ต้องบอกว่า สองจุดสี่ ขับ สี่ รุ่น อี เอส คันนี้เป็น ห้า ที่นั่ง อี เอส จะมีทั้ง เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วก็ ห้า ที่นั่งนะครับ ต้องดูดีๆนะนะครับ มันสามารถเอาเบาะไปใส่แล้วก็ถอดออกได้นะครับ แต่คันนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะครับ โดยรวมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กุญแจ keyless สองดอก เมื่อวานผมขับมาขับดีมากนะครับ รถสวยจริงๆ คันนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ Honda CR-V ตรงรุ่นนะครับ คันนี้นะครับ อี เอส นะครับ ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ปรับราคาไปใหม่นะครับนะไอ้ล็อตเดิม แปดแสน กว่านั้นผมขายไปหมดแล้วนะครับ รอบนี้เหลือ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ากันหนีบนะครับ ปรับระยะได้นะครับ ตัวนี้เป็น ห้า ที่นั่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาพับเบาะนะครับ ง่ายเลยนะครับ มันจะมีมือจับนะครับ เราพับไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับนะแล้วโครงสร้างตัวรถนะครับ ผมบอกเลยเดิมสนิทนะครับ หัวน็อตฝาท้ายนี่ไม่มีแกะนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับนะรถเดิมนะครับ ผมบอกเลยคันนี้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับ เลขไมล์แสนสองนะครับ มีกล้องถอย มีใบปัดน้ำฝน มีไล่ฝ้า มีให้ครบนะครับ ห้องโดยสารตอนสองเนี่ย ก็จะต่างจากตัว อี แอล สักนิดนึงนะครับ โดยที่ตัว อี เอส เนี่ย ตัวเบาะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ มีที่พนักแขนเหมือนกันนะครับ แต่ตัว อี เอส จะไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ ไม่มีแอร์ด้านหลังตรงนี้ นะครับ ตัว อี เอส จะได้ขับสี่นะครับ แต่ว่ามีแอร์ตรงแถวสอง นะครับ แอร์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับ มี สอง จุดนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ ด้านหลังนะครับ พร้อมพรมมาอย่างดีเลยนะครับ คันนี้ตัวรถนะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ การันตีเลขไมล์นะครับ การันตีโครงสร้างตัวรถเลย นะครับ รถผมบอกเลยว่า ไม่มีเก็บงานนะ ถ้าจะมีมีแก้อยู่จุดเดียวนะครับ คือตัวเนี้ย ต้องแก้จุดนี้นะครับ ที่เท้าแขนมันมีรอยนิดนึง เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้นะแต่ตัวรถสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ รถสวยเลยนะครับ รถสวยแบบเดิมบางสนิทเลยนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับ มีตัว Navigator ระบบนำทางนะครับ มี Cruise Control นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็น manual นะครับสำหรับคันนี้เอ้ยเป็นออโต้ดิ เป็นออโต้แล้ว นะครับ มี Cruise Control แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นทัชสกรีน นะครับ นะสามารถมีตัว Navigator ได้ด้วยนะครับนะตัวจอตัวนี้เป็นจอเดิมติดรถเลยนะครับ นะระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับเป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา แล้วเกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เกียร์ก็จะมี P R D N S L นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นขับ สี่ แบบ All Wheel Drive นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้านะครับ Econ Mode นะครับ มีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่ต้องการตัวรถ CR-V นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็น ห้า ที่นั่งเบาะไฟฟ้าคู่หน้าคันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่นะ ผมบอกเลยว่า เจ็ดเก้าเก้า ถูกมากนะครับ เลขไมล์เท่านี้นะครับนะเลขไมล์เท่านี้เนี่ย อันนี้รถเราเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ถ้ามันมีสิ่งสกปรกต้องขออภัยด้วยนะครับ แจ้งก่อนนะครับ ดูได้เลยครับ หัวนงหัวน็อตนะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ เดิมหมดนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับ รถผมไปเอามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมนะครับนะห้องเครื่องเดิมหมดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับสำหรับคันนี้ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวเลขไมล์แสนสองนะครับแล้ววันนี้ทออโต้เสนอขายนะครับ กับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะรถป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษก็คือประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ หนึ่งปี ประกันตัวรถนะครับ โครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้นะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนเครดิตเป็นยังไงต้องทักต้องโทรเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับ CR-V คันนี้นะครับ ยังว่างอยู่ตอนนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ